สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ท่านนายกประยุทธ์แถลงการอัปเดตข่าวหลังประชุมมติครม.รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
สวัสดีนะครับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ทางออนไลน์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ วันนี้เรามีการลดธงครึ่งเสาใช่ไหม ที่เกิดจากการสิ้นพระชนม์ของกษัตริย์ เจ้าผู้ครองนคร ยู เอ อี นะทุกคนทราบดีนะครับ เดี๋ยวบ่ายผมไปลงนามแสดงความเสียใจแล้วเมื่อวานก็ได้ส่งท่านรองนายกรัฐมนตรีวิษณุไปร่วมพิธีศพ พระศพแล้วนะครับ ก็มีเรื่องเรียนให้ทราบตรงนี้การประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐวันนั้นผมชี้แจงไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็สรุปว่าได้ผลสำเร็จเป็นอย่างดี ทั้งผู้นำอาเซียนและสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการหารือถึงแนวทางขับเคลื่อนความร่วมมือที่เป็นรูปธรรม และมอง ผลประโยชน์ร่วมกันในอนาคตนะครับมุ่งสู่การเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้าน สิ่งที่ผมเน้นย้ำไปสามประเด็นก็คือหนึ่งบทบาทที่สร้างสรรค์ของสหรัฐในอาเซียนโดยเฉพาะ ด้านความช่วยเหลือต่างๆในด้านมนุษยธรรมนะครับเรื่องที่สองก็คือการร่วมกันฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยและอาเซียน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของ supply chain ของสหรัฐในอุตสาหกรรมและธุรกิจต่างๆโดยสหรัฐจะนำนักธุรกิจชั้นนำหลายบริษัท คณะที่ใหญ่ที่สุดที่เรียกว่าเทรดวินจะมาเยือนอาเซียนในปีหน้า เพื่อจะร่วมกันขับเคลื่อนอุตสาหกรรมดิจิทัลนวัตกรรมและเศรษฐกิจ บี ซี จี ที่เขาเสนอมาเองเลยนะครับ เรื่องที่สามคือบทบาทของสหรัฐและอาเซียน ในการจะร่วมกันแก้ปัญหาวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนบนพื้นฐานของสันติภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานและความขัดแย้งต่างๆรวมทั้งการฟื้นฟูเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบผมก็ได้กล่าวไว้ในทำนองนี้ทั้งหมดนะครับด้วย ทั้งหมดนี้ฐานะ ที่เราเป็นสมาชิกสำคัญ ของอาเซียนเราก็จะมีบทบาทสำคัญร่วมกันในการดำเนินการและขับเคลื่อนความร่วมมือกับสหรัฐ และเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องภายใน หนึ่งถึงสองปีนี้ด้วย ย้อนกลับมาเรื่องการประชุมครม.วันนี้ก็มีหลายประเด็นที่สำคัญนะครับในการเดินหน้าขับเคลื่อนประเทศตามแผนยุทธศาสตร์ที่วางโรดแมพเอาไว้ รวมทั้งการฟื้นฟูประเทศยุคหลังโควิด ก็ขอยกตัวอย่างบางประการนะครับ วันนี้ก็มีโครงการสนับสนุนข้าวบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ หกสิบห้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว จากสถานการณ์ต่างๆเช่นภัยแล้งโรคระบาดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่มีต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ได้การสนับสนุนให้เกษตรกรมีเงินทุนในการพัฒนาคุณภาพในการผลิตข้าวไร่ละพันบาท ครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่หรือไม่เกินครัวเรือนละ สองหมื่น บาท ซึ่งโครงการนี้ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง หกสิบสาม โดยในปี หกสี่ และ หกห้า ครม.ก็มีมติเห็นชอบ ให้เพิ่มเติมการสนับสนุนโครงการอีก ห้าร้อยเก้าสิบสี่จุดหกสี่ ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้ได้มากที่สุดนะครับและปีนี้ก็รับรายงานว่ามีการปลูกข้าวเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีข่าวดีว่าจะมีการส่งออกข้าวได้มากขึ้น นะครับการรายงานจากกระทรวงพาณิชย์นะครับ อีกประการสำคัญก็คือจากที่ผมได้ไปดูงานมาในวันนั้นสัปดาห์ที่แล้ว ผมก็ได้เน้นย้ำให้ทุกกระทรวงและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มีการบูรณาการกันเพื่อจะยกระดับเกษตรกรไทยของเราให้เป็นเกษตรอัจฉริยะที่เรียกว่า Smart Farmer ขึ้นมาให้ได้โดยเร็วที่สุด โดยจะต้องมีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ เพื่อเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพ ผลผลิตเพิ่มรายได้ลดต้นทุนลดความเสี่ยงจากลมฟ้าอากาศ มีการจัดทำ Big Data ภาคการเกษตรการสร้าง Agri-Map มาช่วยบริหารจัดการพื้นที่เพาะปลูก การติดตั้งสถานีวัดสภาพอากาศการพัฒนาแพลตฟอร์มสนับสนุนการทำเกษตรแปลงใหญ่ และสนับสนุนให้มีการเช่าการแชร์เครื่องจักรกลทางการเกษตร ตลอดจนการขยายไปสู่ตลาดออนไลน์ และการสร้างสตาร์ทอัพภาคการเกษตรเป็นต้นสิ่งเหล่านี้ จะเป็นทางรอดและก็ทางรุ่งของภาคเกษตรกรรมของไทยนะครับ เราจะต้องแสวงหาความร่วมมือกับภาคเอกชนและทุกภาคส่วนในทุกระดับด้วยผมก็เป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องแรงงานภาคการเกษตร วันนี้เราก็เข้าเข้าเข้าสู่สังคมสูงวัยด้วยการขาดแรงงานด้านการเกษตรนั้นเป็นสิ่งสำคัญ นะก็จำเป็นต้องใช้เครื่องจักรคือไม้มือมาเสริม ให้แต่จะต้องหาวิธีการที่เหมาะสมนะครับว่าจะช่วยเหลือกันได้อย่างไรตรงนี้ ผมก็ได้สั่งการให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์ รายงานความคืบหน้าให้ครม.ทราบทุกสามเดือนด้วยนะครับในเรื่องที่สั่งการไปแล้วนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่พูดกันในห้องประชุมวันนี้ก็คือกลุ่มพี่น้องผู้สูงอายุที่เราต้องดูแลให้ดีที่สุด วันนี้ก็เห็นชอบแผนปฏิบัติการด้านผู้สูงอายุระยะที่สามพศหกหกถึงแปดศูนย์เป็นแผนระยะยาวสิบห้าปีนะครับ มีการประเมินผลปรับแผนทุกห้าปี ทั้งนี้เพื่อให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีหลักประกันที่มั่นคง เป็นพลังร่วมกันพัฒนาสังคมเพราะว่าเขามีประสบการณ์ชีวิต ของเขานะครับมีความเชี่ยวชาญต่างๆในชีวิตของแต่ละท่าน ผมถือว่าก็ยังมีคุณค่าต่อสังคมไทย เพราะฉะนั้นต้องดูแลเขาให้ใช้ชีวิตอย่าง อย่างดีมีคุณภาพในทุกมิติมีศักดิ์ศรีช่วยเหลือตัวเองได้มีรายได้ที่เพียงพอ เพื่อเป็นการรองรับสังคมสูงวัยในเชิงรุก เพราะว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัย ในอีกไม่นานนี้นะเราจะเห็นได้ว่า คนเรามีอายุยืนมากยิ่งขึ้น แล้วก็สถิติการแต่งงานก็ลดลง การมีบุตรก็ลดลง ดูได้จากยอดนักเรียนที่เข้ารับ ที่เข้าสู่โรงเรียนชั้นอนุบาลก็น้อยลงนะครับในปัจจุบัน วันนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัย เราก็จะต้องทำแผนปฏิบัติการนะที่กำหนดให้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ กรมกิจการผู้สูงอายุภาคเอกชนภาคประชาสังคม ได้ดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์อย่างบูรณาการ เรามีแผนย่อยอยู่สี่แผนนะครับคือเตรียมความพร้อมประชากร ก่อนวัยสูงอายุเช่นการดูแลสุขภาพเงินออมชราภาพ สอง การยกระดับคุณภาพชีวิตเสริมทักษะอาชีพหารายได้ที่เหมาะสมกับศักยภาพ มีความรู้เข้าถึงเท่าทันรู้ทันเทคโนโลยีสมัยใหม่ รับรู้ข่าวสารสำคัญ สาม คือการที่ต้องปฏิรูปกฎหมายและบูรณาการระบบการบริหารเพื่อรองรับสังคมสูงวัย โดยส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคเอกชนดูแลเรื่องการสร้างที่อยู่อาศัยแก่ผู้สูงอายุ จัดสร้างสถานดูแลบำบัดฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุเอกชน ทั้งแบบมีที่พักและแบบบริการถึงบ้าน มีศูนย์บริหาร จัดหางานสำหรับผู้สูงอายุเอกชน แผนสี่ก็คือเพิ่มศักยภาพการวิจัยและการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมรองรับสังคมสูงวัย โดยมีการยกเว้นค่าถ่ายทอดเทคโนโลยีมีสิทธิพิเศษทางภาษีในอุตสาหกรรมเพื่อผู้สูงอายุ เพื่อเร่งสร้างธุรกิจนวัตกรรมเพื่อผู้สูงวัยที่มีเอกชนเป็นผู้ดำเนินการเช่น นวัตกรรมเครื่องช่วยฟังอัจฉริยะ จี พี เอส กันหลงแบบพกพาไม้เท้าแห่งอนาคตเหล่านี้เป็นต้นนะครับมีอีกหลายอย่างด้วยกัน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องเชื่อมโยงระบบฐานข้อมูลผู้สูงอายุจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อใช้ในการกำหนดนโยบายการออกแบบสวัสดิการต่างๆและแนวทางการช่วยเหลือต่างๆเราจะต้องดึงความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะบทบาทของชุมชนให้เข้มแข็ง วันนี้ครม.ก็ได้เห็นชอบพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาแล้วนะครับพร้อมเอกสารประกอบงบประมาณตามที่สำนักงานเสนอ ให้เสนอสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเป็นเรื่องด่วนต่อไป และให้ความเห็นชอบการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาจำนวนหกสิบสี่ท่านนะครับ นอกจากนี้เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องจากความเดือดร้อนเรื่องพลังงานวันนี้ก็ได้มีการพิจารณาขยายมาตรการลดภาษี สรรพสามิตน้ำมันดีเซลและน้ำมันอื่นๆที่คล้ายกันซึ่งจะสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ ในรอบใหม่นี้จะลดลงประมาณ ห้า บาทต่อลิตรนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเวลา สอง เดือน แล้วก็พิจารณาทีละ สอง เดือน นะครับคาดว่าจะก่อให้เกิดผลกระทบ ต่อรายได้ของรัฐอีกประมาณ สองหมื่น ล้านบาทนะวันนี้เราใช้กองทุนน้ำมันที่เราจำเป็นต้องใช้เงินกู้เพราะว่าเดิมมันติดลบอยู่แล้ววันนี้รวมๆแล้วเนี่ย ใช้จะต้องใช้รวมทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทไปแล้วนะครับขณะนี้ถ้ารวมครั้งนี้ไปด้วย แต่มันก็เป็นความจำเป็นนะครับที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชน และภาคการผลิตเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลปรับตัวสูงขึ้นไปตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก มันจะมีผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนสินค้าอุปโภคบริโภคที่ต้องปรับตามต้นทุนค่าขนส่ง มีอีกหลายมาตรการนะครับที่กำลังหารือร่วมกันอีกนะ ก็มีข่าวดีข่าวหนึ่งนะครับคือเรื่องความคืบหน้าในการผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางด้านการแพทย์ และสาธารณสุขของโลก ที่เรียกว่า Medical and Wellness Hub นะครับโดยล่าสุดประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นที่ตั้งของสำนักงานเลขาธิการของศูนย์อาเซียน ด้านการรับมือกับภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขและโรคอุบัติใหม่ ซึ่งจะทำการเปิดสำนักงานในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ นอกจากนั้น ดับเบิลยู เอช โอ ก็ได้ให้การยอมรับชื่นชมประเทศไทยเป็นประเทศที่รับมือกับสถานการณ์โควิดได้ดีที่สุด เป็นลำดับต้นๆของโลกแล้วประเทศไทยมีความได้เปรียบมีความพร้อมที่ทั่วโลกยอมรับ เช่นหนึ่งเรามีบุคลากรทางการแพทย์ที่มีคุณภาพมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมีการใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีชั้นสูงในการให้บริการรักษา เรามีโรงพยาบาลและศูนย์การแพทย์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการรักษาระดับสากล นะครับหรือ เจ ซี ไอ ถึง ห้าสิบแปด แห่ง ซึ่งมีจำนวนมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเป็นอันดับที่สี่ของโลก อันนี้เป็นต้นต้นทุนที่เราน่าภาคภูมิใจนะครับที่บุคลากรการแพทย์ของไทย ไม่แพ้ใครในโลกและเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในประเทศชั้นนำด้านการแพทย์ของโลกในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ก็ได้มีการหารือเน้นย้ำไปในเรื่องของ ที่มีข่าวพูดกันออกไปในเรื่องของ อะไรล่ะ เอ่อ แผน เรื่องเกี่ยวกับการศึกษานะสมรรถนะนะ ผมก็บอกว่าขอให้กลับไปทบทวนแผน ฉบับปีห้าหนึ่งก่อนนะทำให้สมบูรณ์ซะก่อนใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องการปรับวิธีการสอนให้เป็นลักษณะที่เรียกว่า active learning ให้รู้จัก คิดเป็นนะครับ ทำเป็นคิดเป็นนะครับใช้ทำปีห้าหนึ่งให้สมบูรณ์ให้ครบถ้วนนะครับ เราค่อยว่ากันใหม่ต่อไปไม่ใช่นายกไม่สนับสนุนอะไรทั้งสิ้นนะเราก็ต้องดูพื้นฐานก่อนว่าของเดิมเป็นยังไงแล้วทำครบหรือยังถ้าทำไม่ครบก็ทำให้ครบซะเพราะอันนี้เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ในเรื่องการปฏิรูป การด้านการศึกษานะครับ เรื่องสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจก็มีหลายอย่างที่ดีขึ้นบางอย่างก็ ยังลดลงอยู่ทั้งนี้ก็เนื่องจาก สถานการณ์ เศรษฐกิจด้านเศรษฐกิจแล้วก็ในเรื่องของสงครามนะครับ ก็ได้แต่คาดหวังว่าจะสิ้นสุดลงได้โดยเร็วไม่งั้นมันจะเดือดร้อนกันไปทั้งโลกนะ เรื่องอื่นมีอะไรไหม ไม่เบนซินก็บอกอยู่แล้วไงว่าเราเราต้องดูที่ว่าเราจะดูตรงไหนน้ำมันเบนซินเราก็จะพิจารณาเป็นเฉพาะกลุ่มให้อยู่แล้วนะเพราะเราเราทำทั้งทุกทั้งหมดทุกอย่าง ก็ทุกคนก็ทราบดีว่าเราจะจะต้องใช้เงินจำนวนมากแล้วเรามาจากที่ไหน คราวนี้ที่เราให้ความสำคัญกับดีเซลเพราะมันเป็นต้นทุนการผลิตด้วยการขนส่งสินค้าอะไรต่างๆเหล่านี้ การบริการขนส่งมวลชนอะไรต่างๆเหล่านี้ในเรื่องของเบนซินแล้วก็ช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มไปนะที่เดือดร้อนจริงๆ นะที่เหลือก็ถ้าพอช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปก่อนเถอะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำยังไงเราจะช่วยกันประหยัดพลังงานที่ เราสามารถช่วยกันได้กันแล้วกันนะ มันจะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงไปรัฐบาลอยากช่วยทุกอันนะ แต่ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเรามีรายได้อย่างไร เราใช้งบประมาณไปมากน้อยเพียงใดในการแก้ปัญหาต่างๆทุกทุกทุกอย่างคือเราเรายังให้ทุกอย่างอยู่นะ เราไม่ได้หยุดอะไรไปเลยสักอย่างหนึ่งใช่ไหมถึงแม้ว่าจะมีโควิดเข้ามาก็ตาม ถึงแม้ว่าจากการเก็บรายได้จะลดลงก็ตามแต่ถ้าเราทำอย่างไม่ระวังระมัดระวังวันหน้ามันปัญหามันจะทับซ้อนกลับมานะ อันนั้นคือเป็นประเด็น
ท่านนายกคะเรื่องพระสงฆ์อะค่ะได้มีการ
ก็ได้สั่งการไปแล้วล่ะให้ในส่วนของ เอ่อ รัฐมนตรีสำนักนายกแล้วก็ในส่วนของสำนักพุทธ นะได้ไปติดตามในเรื่องเหล่านี้กำชับเพราะว่าการปกครองสงฆ์มันก็มีระเบียบของทางสงฆ์เขาอยู่เหมือนกันใช่ไหม ก็เป็นการบริหารของเจ้าคณะเขตเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอะไรเขาอยู่ของท่านอยู่นะ เราก็ต้องเข้าไปดูแลใช่ไหมเพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือคนของเรานี่แหละประชาชนนี่แหละ นะ อย่าไปทำให้ท่านเสียหายแต่ถ้าท่านทำเสียหายของท่านเอง ก็ต้องช่วยกัน แจ้งแจ้งมานะ เพื่อจะเข้ารับไปตรวจสอบแล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการนะซึ่งก็มีราชเถรสมาคมดูแลตรงนี้อยู่แล้วด้วยนะ พระก็มีการปกครองของพระของสงฆ์อยู่เช่นเดียวกันนะครับ
เรื่องของการทำปาราชิกอะค่ะมีมีการเสนอให้เพิ่มบทลงโทษทางอาญาพระสงฆ์กับสีกา
กำลังทำเขากำลังทำอยู่นะเห็นกำลังหารือกันอยู่เท่าที่ถามมา
นายกมองไงคะกับการหาเสียงของผู้ว่ากทมหรือว่าดีเบตมีเอาเรื่องของการรัฐประหารมาตั้งคำถามเหมือนปลุกกระแสอะไร
ก็เรื่องของเขา ก็เรื่องของเขาผมไม่ได้อยากไปเกี่ยวข้อง ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ เลือกตั้งผู้ว่ากทมผมมีสิทธิ์หนึ่งเสียงที่ผมจะเลือกเขานั่นเอง นั่นสิ่งใดที่พูดมาก็ถ้าใครพูดย้อนเก่าก็กลับไปดูย้อนเก่าเก่าๆมาด้วยกันแล้วกันมาทำอะไรกันมาแล้วบ้างแต่ละคนเนี่ย นะ
จะเป็นการ ต้านต่อต้านรัฐ
ก็อย่าไปสนใจเลยแล้วใครจะรัฐประหารใครจะทำอ่ะ แล้วทำมาเมื่อไหร่แล้วทำมาเพราะอะไรย้อนกลับไปดูพฤติกรรมสมัยก่อนก็แล้วกันถ้าใครจะว่าก็ แล้วบ้านเมืองอยู่มาวันนี้ได้ สงบแบบนี้เพราะอะไรอ่ะ แล้วใครจะอยากให้มันเกิดขึ้นอีกอ่ะ ไม่มีหรอกผมก็ไม่อยากทำ มีอะไรไหม ไม่มีขอบคุณนะมีอะไรเดี๋ยวถาม โฆษกกันแล้วกัน ขอบคุณจ้ะ
จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับคลิปคำแถลงการของท่านนายกรัฐมนตรีที่เรานำมาฝากกัน ทุกๆท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ